วันลอยกระทงนะคะ นางนพมาศนางใจนะคะ ใดๆคือประมาณ10กว่าคนแล้วค่ะ
<laughs> วันนี้30ชีวิตนะคะ
อุ้ยคุณแม่
สู้ตายค่ะ
อันนี้ก็เป็นแองเจิลตัวน้อยๆนะคะ ผู้เข้าประกวด <laughs> น้องค่ะน้อง
อ๋อ
อะไรนะนี่
น้องบัวชมพ
น้องบัวูชมพ
อันนีู้น้องบัวพลิ้ว
น้องบัวพิวและน้องบัวเผื่อนคุณแม่
โอ้ยอันนั้นบัวผัน บัวเบ
ผู้เข้าประกวดนางนพมาศนะคะ
เดี๋ยวยายจะบวมให้ดีกว่า ไม่โยหรอกเพราะหน้าเขาสากลหรือว่าโยมา แต่ก็มีสิทธิ์นะถ้าโย
ใช่ไหม
เพราะว่าไง โยไหม
เมื่อว่าลวก
น้องสวยมากเลยนะคะ
เมื่อว่าหนังมันลวก
ลูกครึ่งเยอรมันนะคะ
หนาลูกเครื่องมันสวยอยู่เลยไหม ส้น
ส่วนคนนี้ลูกครึ่งอะไรคะ
พ่อนิโกแม่โคราช
มันจะเป็น feel ยาย่า
ไม่ปีที่แล้วก็รวบแล้ว
ตาสลอง2 ปี
ปีที่แล้วคือน้องเขาได้รองอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะคุณแม่
แต่งที่นี่แหละชุดขาวเขียว
อ๋อ มาแต่งที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็คือจะปิดตำนานนางรองใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นในแนวก้าวประกวดนะคะ
เก้าแต่ว่าจะไม่โยไงเพราะน้องเขาหน้าสากล
เออแม่เลิศเลิศเลิศเออเอาขึ้นอย่างนี้เลิศสวยแม่
ถ้าโยนมันจะทำให้นางแก่ไง แล้วเราก็ใส่ตะกร้อไงคะตะกร้อลอดบ่วง
อ๋อ แล้วก็ใส่แบบว่าโกะจับช่อ
ใช่ ซ้อมรับมงเลยนะบัวชมพู
วันนี้ต้องปิดตำนานนางรองนะคะ น้องบัวชมพู
โดยตรงค่ะ
ต้องมงเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วมาดูนะ
เออ
ตอนนี้พอวางตะกร้อปั๊บมันก็จะซึมเลยทีนี้
อื ม
แล้วเป็นบวมเล็กๆเด็กไม่ต้องเยอะ โยบางครั้งมันดูแก่ไงเดี๋ยวมันรุ่นเดียวกันกับนี่ไม่เอา
เป๊ะมากคุณแม่ อุ้ยผมนึกว่าฟาร์มผม
จ้า
ราพันเซลโดยตรงคุณแม่
โดย ท่านดีเห็นกับสีย้อมเลยนะเห็ดแปรบ่ได้
เออเป็นไปไม่ได้
พวกนี้เรามาใส่จุกซุกไว้อยู่ตรง ใต้นี่
อ๋อแล้วก็ยีกรุบๆใช่ไหมครับคุณแม่
ยีกรุบๆแล้วก็เอาช้องเลย
อืม
เดี๋ยวอย่าลืมไปลงผิวนะเดี๋ยวบัวชมพูไปลงผิวแล้วก็ใบบัวมีแต่บัว อันนี้ใบบัวอันนี้บัวชมพูอันนี้บัวพริ้วอันนั้นบัวเผือนนี่บัวผัน <laughs>
พวกเหมือนใครแม่
สวยเลยนะยิ้มหาย
เออ
แต่ตางามอีหลีหน้าเธอเวลาแต่งขึ้นเหมือนนกยูงจังเลย เหมือนน้องนกยูงมิสแกรนด์นะข้างมันเป็นพิษๆออกมา คืออยู่ได้หนีความหวังเป็นครูภาษาอังกฤษบ่ลูก คุณครูเด้อนะแม่
เอาเหรอ
ค่ะ ผู้เหลื่อมตาเสือสร้าง
แต่ล่าสุดนะคะ เด็กที่มาแต่งกับคุณแม่ได้รางวัลชนะเลิศมาแล้วนะคะเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้ารอบแรกชนะเลิศไปแล้ว
ใช่ค่ะ อุ้ยเห็นไหมล่ะคะ รังสรรค์โดยแม่ตู่แฮร์ดีไซน์นะคะ
แต่ว่านางผิดคำพูดนางบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งนางจะซื้อขนมมาฝากฉัน
น้องเขาตื่นเต้นเนี่ยคุณแม่ น้องเขาก็เลยลืม
ชุดอะไรคะ
อุ้ยจะก้าวขึ้นไปแล้วไอ้นี่เลยแม่ เลิศ อุ้ยเลิศ อุ้ยเห็นไหมล่ะตวัดสเปรย์ เป็นท่าที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือนค่ะ <laughs> อุ้ยแม่เลิศ นั่น แล้วเราก็รวบไปรวมกันนะคะ ไทยทอยแบบว่า ทุยงามเลยอะแม่ แล้วก็เอากระจุกมามัดรวมกันกับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ขมวดเลยค่ะทีนี้ น่าเห็นไหมคะ เลิศมากแม่ เหมือนง่ายนะคะ แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีประสบการณ์ขอบอก คุณแม่เป๊ะมาก
แล้วค่อยเสีย แม่อุทานเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย เขาเอิ้นบักโม่หน่อยได้นี่ย่ำเขาเฮ็ดให้เด็กหน่อยเขาเฮ็ดซ้ำนี่แหละอย่าไปทำทุยยาย โอ้ใช่ไหมดี
ละมุนมาก นี่นะคะผมของน้องบัวชมพูนะคะ ไหนน้องบัวชมพูหันมาสิคะ โอ้มาแล้วค่ะคุณแม่ จับช่วงจับช่อ เลิศ วันนี้ต้องปิดตำนานนางรองนะคะ สวยมากเลยค่ะ อุ้ยเป๊ะมากแม่ เลิศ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 
ลงโตเลยแมนบอ องศาองเสือได้แมนบอ
ได้
ไป
รัดกันไปหมดเลยค่ะ
เรียบร้อย
ไหนดูสิคะน้องบัวชมพูสวยมากค่ะ